วันนี้เป็นวันที่2ของเดือนพฤศจิกายน ปี 2567 อากาศก็ยังสุวและก็หนาว <coughs> ช่วงนี้ก็จะมี สิ่งที่มาเบียดเบียนนั่นก็คือ ความป่วยไข้ เมื่อไหร่ก็ตามเรามีความสุขว่าไม่ป่วยไม่ไข้ แต่ก็จะมีสักวันหนึ่งก็จะป่วยจะไข้ <coughs> ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอย่างนี้นะ เมื่อเราป่วยไข้แล้ว สิ่งทั้งหลายก็มอง เป็นเรื่องสนุกสนานก็ไม่มี มีแต่เรื่องที่ทุกข์ทรมาน ปวดหัวปวดตา <coughs> ปวดแข้งปวดขา ปวดไส้ปวดพุงนะ มันก็ลวนเลกันไปทั้งหมด <coughs> เมื่อธาตุมันกำเริบเมื่อธาตุมันเปลี่ยนแปลงมันก็จะเป็นอย่างนี้ นั้นเราทั้งหลาย ไม่มีใครหนีพ้นว่าขอเราอย่าป่วยเลยอย่าแก่เลยอย่าเจ็บเลย อย่า มีทุกข์อย่ามีสุขเลยนะเป็นไปไม่ได้เพราะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย <coughs> นั้นเราทั้งหลายเมื่อเข้าใจหลักอย่างนี้ ก็ใช้ชีวิตที่มีอยู่นี่แหละ อย่ามัวประมาท <coughs> ประมาทคืออะไรประมาทคือดูถูกนะว่าโอ้ยเรายัง หนุ่มอยู่เรายังไม่มีโรคเรายังไม่มีภัย เดี๋ยวเราให้มันดี กว่านี้ก่อนเราจะได้ทำความดีอะไรเงี้ย <coughs> มันจะเสียโอกาส คนบางคนก็ร่างกายแข็งแรงดีอยู่ๆก็ ไปเจออุบัติเหตุนี่ก็มี อยู่ๆก็นอนแล้วก็หลับไปเลยก็มีนะ อันนี้แหละมันไม่เที่ยง เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงอย่างนี้ <coughs> พระองค์ก็ทรงสอนให้เรา <coughs> วางจิตเมื่อ เราเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าสุขบ้างทุกข์บ้างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะในชีวิตเรานี่แหละมันจะเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้ก็ดับไป <coughs> สิ่งนี้ก็คือถ้ามีเกิดนะ คนเราถ้าเกิดมาเป็นหญิงเป็นชาย <coughs> เป็นใครก็ตามเมื่อเกิดมาแล้วมันก็ เผชิญชะตากรรมเดียวกันคือ แก่เจ็บตายนะ ช่วงนี้อากาศไม่ดีนะ <coughs> มีมลพิษ นะก็จะป่วยไข้นะ รู้สึกปวดหัว ปวดไส้ <laughs> ก็เห็นมัน <coughs> แล้วก็ไอนะ <coughs> ช่วงนี้ที่ขายดีมากที่สุดก็คือ ยาระงับเสมหะยาระงับการ ทางเดินหายใจนะ มันก็เป็นโรคอย่างนี้ หลายสิบปีที่ผ่านมา เมื่อก่อนนู้นนะเรา อยู่ในป่าในเขา พอถึงเวลาหนาว มันก็มีไข้เหมือนกันนะ สมัยก่อนนั้นเป็นไข้มาลาเรียนะ เป็นไข้ หลังอาน นะเป็นไข้ ท้องร่วงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีของเขาอย่างนี้ ที่ บ้านหนองไข่นกก็มีอย่างโรงเรียนนะ โรงเรียนย้ายไปอยู่ที่บ้านดอนขวางตอนนั้นโรงเรียนอยู่ที่สถานีอนามัย เขาบอกว่า มีโรคเกิดขึ้นกับเด็ก นะมีภูตผีปีศาจเยอะก็เลยหนีทิ้งไป นะก็ไปสร้างที่บ้านดอนขวางนะเป็นโรงเรียนบ้านหนองไข่นกนะ แม้กระทั่งที่บ้านก่อบึงนะก็มี ยกอพยพไปที่หนองบัวซอที่อุดรราชธานีก็มี นะโรคภัยมันก็มีอย่างนี้นะ บางคนก็ทิ้งบ้านทิ้งเรือนไปนะ เพราะว่าอยู่ไม่ได้แล้วถ้าอยู่ก็จะป่วยจะเจ็บจะตาย เพราะว่าการหายา หาสิ่งที่มาระงับโรคมันไม่ได้เหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันรวดเร็วขึ้น มีการฉีดยาบ้างมีการไปกินยาบ้างอะไรอย่างเงี้ย อาการที่เป็นไข้ก็หายได้เร็วนะ ซึ่งก็เป็นอย่างนี้แหละ เมื่อเราเข้าใจ ในความเป็นอย่างนี้ เมื่อสุขก็ตามทุกข์ก็ตามหรือเฉยๆก็ตามเกิดขึ้น เราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่มีแต่เราคนเดียว ทุกคนที่เกิดขึ้นมาบนโลก ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นพระเป็นโยมเป็นหมอ หรือไม่เป็นหมอ เป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรก็ตาม ทุกคนก็ต้องป่วยเจ็บไข้อย่างนี้นะ ซึ่งเราก็จะเห็น เมื่อมีความเจ็บไข้เบียดเบียนแล้ว พระองค์ก็ทรงตรัสว่ามันจะทำอะไรก็ไม่สะดวก นะจะเดินก็ไม่สะดวกจะนั่งสมาธิก็ไม่สะดวก แม้แต่จะนอนก็ไม่สะดวกเพราะมันหายใจไม่ออก ถ้าเป็นหวัดนะ อันนี้เราก็มองเห็น อาตมาว่าเรารู้เราเห็น เพราะฉะนั้นช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่ ก็ระมัดระวังช่วงนี้ก็กินยาปรับธาตุ ยาปรับธาตุก็พวกขิงข่าตะไคร้นะ ขิงข่าตะไคร้พวก หอมกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณมงคล จินดาศรีบอกว่าที่นครสวรรค์ฝนตก ที่นี่ไม่มีฝนหนาวแล้วนะ หนาวมาหลายวันละ 2-3 วัน แต่ก็ไม่ได้หนาวมากเพราะว่าบางครั้งกลางวันก็ยังมีความร้อนอยู่ มันน่าจะเกิดจากอุณหภูมิของโลกที่ มันยังถูกกระทบอยู่ด้วยพายุนะ มันเกี่ยวข้องกันนะมันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละโซนนั้นโซนนี้ โซนอีสานเหนืออีสานใต้นะ มันก็มีอย่างนี้แหละเมื่อเราอยู่ที่ไหนก็ตามมันก็ จะพบกับสิ่งที่เรียกว่าดีและไม่ดีชอบและไม่ชอบ โยมจะไปอยู่เมืองไหนประเทศไหนก็มีอย่างนี้มีฝนมีหนาวมีแดด <coughs> มีดีมีชั่วมีอิจฉาริษยามียากจนเข็ญใจ มีร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่ทางพุทธศาสนาเราจะสอนให้เราเตือนจิตเรา เตือนจิตเราบ่อยๆว่าสักวันหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ที่มันผ่านมา มันก็ผ่านไป เมื่อเราแก่แล้วนะ หนังก็เหี่ยว นะหูก็ตึงผมก็งอก ข้ามค่าไปแล้วพอไปถึงตอนนั้นแล้ว ถามคนแก่เขาบอกไม่มีความสุขเลย เพราะคนแก่นี่จะนอนน้อย <coughs> ตื่นมาก เพราะว่ามันปวดมันเมื่อยมันขบทั้งกายอย่างเงี้ย อย่างวันเด็กน้อยนอนแล้วก็หลับทิ้งเป็นเหมือนตายอย่างเงี้ย นั้นวันนี้นะ อากาศที่วัดเองก็เย็นนะอยู่ประมาณสัก 22-23 องศานี่แหละ แต่ไม่มีลม นะที่วัดไม่มีลมแต่มีความเย็นนะ ก็มีอย่างนี้ทุกปี ปีที่แล้วก็มีปีนี้ก็มีนะ แล้วมันก็จะมีต่อๆไปเรื่อยๆ <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้นะ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ นะ วันที่2พฤศจิกา ทางวัดเองก็จะมีกิจกรรม นะ จะจัด มีงานบุญกฐินสามัคคี เป็นกฐินของอำเภอม่วง30เป็นรับเป็นเจ้าภาพ แต่ก็แผ่ไม่ออกญาติโยมมาช่วยกัน ต้อนรับนะ <laughs> ในวันที่10นะวันที่9ก็จะตั้งกองกฐิน ส่วนวัดหนองไข่นกเขาจะตั้งกองกฐินวันที่8วันที่9เขาจะทอดนะ อันนี้ก็มี2วัดบ้านหนองไข่นกมี2วัดมีวัดในแล้วก็วัดนอกนะ ซึ่งก็หมู่บ้านเดียวกันนะ มี4หมู่บ้าน <coughs> ที่คอยดูแลวัด2วัดนะ ก็ อากาศ ทาง อันนี้ก็ถือว่าดี อากาศดีนะแต่ไม่ดีสำหรับที่เราจะเป็นหวัด อันนี้เป็นหวัดเราไม่ชอบไม่ดีแต่ว่าในที่สุดเราก็ต้องเจอ <laughs> เพราะว่ามันไอนะมันก็คันคอมันก็ปวดหัวนะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ช่วงนี้อาตมาว่าไข้หวัดโดยเฉพาะโรค โควิดสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B อะไรเนี่ยก็คงจะเยอะนะ นั้นเราก็ระมัดระวังเอา นะก็อาตมาก็ฉันฟ้าทลายโจรนะต้มน้ำ ตัดต้มใส่ต้มน้ำแล้วก็ซดร้อนๆ <laughs> รู้สึกมันก็เบาเจ็บคอนะอาการเจ็บคอมันก็เบาลงนะ สำหรับวันนี้อาตมาภาพ คง พบปะกับญาติโยมท่านนี้ เนื่องด้วยสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <coughs> เมื่อวานนี้ก็เป็นไข้ มีไข้ขึ้นสูงอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะ สมองก็ยังมึนอยู่เสียงจิ้งหรีดร้องในหูจี๊ดจี๊ด <laughs> นี่แหละธรรมชาตินะ องค์ทรงตรัสว่าขอให้พิจารณาเนืองๆว่าเรามีความเกิดเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เรามีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นจากการพลัดพรากไปได้ เรา มีกรรมเป็นของของตนทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้ได้รับผลกรรมนั้นนะ นั่นเราทำกรรมดีไว้กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี ทำกับพ่อกับแม่กับสามีภรรยา ทำกับบุตรกับหลานนะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ขอโมทนาขอเจริญพร